สวัสดีค่ะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ <laughs> เพราะว่าเลิกงานมาเหนื่อยๆโดนแม่บ้านลากออกมาเดินอีกค่ะ คนเดียวไม่มาค่ะ <laughs> หาเพื่อนด้วยนู่นสกายล่าก็มา สกายล่า สกายล่าเจสวัสดีค่ะก่อน โอ้รู้อุตส่าห์ว่าจะ ไลฟ์ on สดสักหน่อย
Yeah.
เดินเข้ามาในป่ามันไม่มีคลื่นค่ะ มันไม่มีสัญญาณพูดเป็น <laughs> โทรศัพท์ไปได้ สัญญาณเน็ตไม่ดีค่ะ
Sniff a dog.
Happy Friday เย็นวันศุกร์ค่ะ ทิ้งให้หมดเลย อะไรที่มัน เครียดเครียดยุ่งยากที่ทำงานค่ะโยนทิ้งเลย ทิ้งหมดแล้ว <laughs> เครียดมากวันนี้ <laughs> พาลูกสาวไปเดินดีกว่า หนูนะตื่นเต้นมากไม่ได้ออกมานานดูท่าเขาเดิน <laughs> จะซิกแซกไปไหนคะ She walking like zigzag.
Might miss something.
ให้ดูป่าค่ะ เริ่มเหลืองใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ไม่ใช่เริ่มเหลืองลืม เริ่มขึ้น ไอ้ที่ร่วงก็ร่วงค่ะ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นฤดูใบไม้ผลิ เอากล้องหน้าถ่ายไม่ค่อยชัดนะ เห็นแต่หน้าคนแก่เหี่ยวๆนี่แหละ <laughs> ออกกำลังกายก็ไม่ได้สม่ำเสมอค่ะ โอ้ยแม่บ้านพักนี้อ้วนอ้าวอ้วนเอา เครียดค่ะ เครียดหนัก เครียดแล้วก็กินค่ะ <laughs> ด้วยวัยด้วยอายุค่ะ กินหน่อยนึงมันก็อ้วนแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเลย เดี๋ยวจะลองเช็คสัญญาณ Google อีกทีนึงนะคะ ถ้าได้ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวมาออกกำลังกายกันค่ะ ว่าจะ jog คง jog ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ตอนนี้สี่แยกอยู่สี่แยกค่ะ นู่นทางโน้น ดึดดึงดึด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 ดึงดึดสกายเลย ไปละไปละค่ะไปละ เดี๋ยวเช็คสัญญาณ Google ก่อนนะคะ Wi-Fi กันนะเอ้ยไม่ใช่ Wi-Fi เน็ตโทรศัพท์ค่ะ